วันนี้พามาชม Ducati Monster 821 นะครับ นี่บอกได้เลยว่าคันนี้ของเยอะมากๆ ดูท่อซะก่อน ท่อซาร์ฟนะครับ มาฟังเสียงเลยดีกว่า จริงๆ คันนี้ สืบเนื่องจากไลฟ์สดเมื่อวานนะครับ ที่ผมพามาชมเบื้องต้นแล้วแหละ หลายคนบอกอยากฟังเสียงนะครับ แม่ดูพวงกุญแจซะก่อน แรงขึ้น 30 แรงแมว คันนี้เลขไมล์ 16,000 กิโลนะครับ เป็นไง ที่ผมบอกในไลฟ์สดเมื่อวานนะครับ คือท่อซาร์ฟมันเนี่ย เสียงมันจะประมาณนี้นะครับ มันผมว่า อารมณ์คนที่แบบว่าไม่ชอบดังมากไม่ชอบลั่นมาก ผมว่าตัวนี้ถือว่ากำลังดี ถ้าท่อเดิมนี่จะเงียบแบบไร้อารมณ์เลยแต่ พออันเนี้ยมันพอมีเสียงหน่อยนะครับ แล้วคันนี้นี่เห็นหมุนติ้ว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 นี่ไหมครับ อันนี้คือฝาคลัตช์ใสดูคาไบหลายคนจะบอกว่าเปลี่ยนเพื่อความสวยงามไม่เห็นชุดคลัตช์กุ้งกิ้งหรือเปล่าข้างในนะครับ จริงๆ โอเคหนึ่งเรื่องความสวยงามแล้วแต่จุดประสงค์ในการเปลี่ยนฝาคลัตช์ตัวเนี้ย ถามว่าเพราะอะไร หลายคนจะทราบกันดีว่า Ducati Monster 821 จะเป็นคลัตช์สายนะครับ ไม่ได้เป็นคลัตช์ไฮดรอลิกเนี่ย ถ้าเรามาดู มีเจาะตรงนี้พอดี เห็นไหม จะเห็นตัวกดคลัตช์นะครับ มีสายคลัตช์ มาดูที่ฝั่งคลัตช์ก็จะเป็นสายเคเบิลคลัตช์อย่างนี้นะครับเอามาดูฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง สังเกตว่าจะไม่มีสายคลัตช์แล้วนะครับ แล้วเรามาย้อนมาดูฝั่งนี้ จะเป็นคลัตช์น้ำมันเห็นไหมเป็นมีปั๊มไอ้ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ สีทองทองของ CNC เนี่ยนะครับ แล้วพอเรามองด้านบนเนี่ย มีกระปุกปั๊มคลัตช์นะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นสายคลัตช์ละ จะเป็นปั๊มคลัตช์แบบไฮดรอลิกนะครับ สังเกตว่าตัวนี้จะเป็น feel เหมือนอารมณ์คล้ายๆกับ Monster 1,200แล้วที่จะเป็นระบบคลัตช์ไฮดรอลิกนะครับ เป็นการแปลงนะครับ เพื่อถ้าเกิดจะใส่คลัตช์ไฮดรอลิกก็ต้องใส่ฝาคลัตช์ใสตัวนี้แหละ ไม่งั้นก็ต้องเอา ฝาชามคลัตช์ของ Monster 1,200มาใส่นะครับ เป็นไง เบิ้ลให้ฟังเลยแล้วกัน เสียงท่อนะครับ โดยประมาณแล้วกันมาขออนุญาตดับเครื่องก่อนแล้วกัน ขี้เกียจตะโกนแข่งนะครับ แล้วคันนี้จะเป็นสีที่เป็นสีขาวคาดแดงนะครับ อันนี้สีจากโรงงานนะไม่ได้เป็นการ wrap เพิ่มสังเกตว่าเห็นไหมสติกเกอร์เตือนว่าต้องติดน้ำมันอะไรยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็ติดทับอยู่บนตัวสติกเกอร์สีขาวด้วย มาดูกันต่อนะครับ คันนี้ ใส่ยางใหม่ด้วย แต่ยางใหม่มันยังหล่อไม่พอ ดูล้อซะก่อน ล้อ OZ Racing นะครับหล่อจนไม่โฟกัส เดี๋ยวอันน่ะโฟกัสละล้อ OZ นะครับ หน้า แล้วก็หลังเลย ล้อหล่อๆนะครับ สเต็ปนี้ แล้วก็ใส่ยางใหม่ไปให้ด้วยนะครับ Continental ยางเยอรมันนะครับ บอกเลยว่าเหนียวแน่นหนึบนะครับ นี่ แล้วก็ท้ายนี่บางคนอุ้ยป้ายทะเบียนอย่างนี้ไม่ถูกใจเรากรึบตึ๊บแน่ สับมาเป็นอย่างนี้ก็ได้ ล้อหน้าก็เป็นยางใหม่เช่นกันนะครับแต่เดี๋ยววันที่ออกรถต้องแกะนี้ออกนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะลื่นได้ยางใหม่แบบเปลี่ยนสดๆร้อนๆเลยนะครับ มาดูกันต่อว่ามีอะไรแต่งอีกตัวฝาครอบหม้อน้ำนะครับ RNG กาดหม้อน้ำนะครับแล้วก็ กันล้ม Evotech นะครับ รวมถึงตัวเกียร์โยงดูคาไบนะครับ ดูคาไบนะครับแล้วก็โอ้สเตย์พักเท้าหลังก็เป็นตัวของแต่งเหมือนกัน มาดูในฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกันนะครับเกียร์โยงแล้วก็ตัวสเตย์พักเท้าตอน2แต่งนะครับของดูคาไบแล้วก็จะมีตัวฝาหมุนฝาปิดหมุนมาร์กนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฝาแต่งมีเนียมเหมือนกันโอ้โหมีกันสะบัดให้ด้วย กันสะบัดโอลินนะครับแล้วก็ในฝั่งนี้ปกติจะเป็นปั๊มคลัตช์ไฮดรอลิกอยู่ละของเบมโบนะครับแต่นี้ใส่ปั๊มอิตาลีไปด้วยแล้วก็กระปุกนะครับ มีกระปุกซิ่งด้วยกระจก CRG แท้นะครับ ไม่ใช่ CRG เทียมนะ CRG แท้นะครับกระจกนี่แม่เสียงสายพานข้างหลังดังดีจริงๆ มาดูรถกันต่อนะครับอยากบอกว่า ของแต่งท่วมๆแล้วก็ Monster 1,200 เอ้ยไม่ 1,200 พูดผิด Monster 821 ตัวนี้มันมีเสน่ห์ตรงไหนเลยไหมครับ มันเป็น Ducati Monster ที่ มีเฟรมอยู่แค่นี้นะครับสังเกตว่าจะเป็นเฟรมถักใช้คำว่าน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่าในตัว The New Monster จะกลายเป็นเฟรมอลูมิเนียมเหมือน V4 แล้วนะครับคือมันเบากว่าแต่ถามว่าเอกลักษณ์ที่มันเป็นความเป็นถักอะ ในสมัยของตัวเก่ามันจะไม่มีแล้วนะเขาแต่คนที่บอกว่าอยากหาเฟรมถักหล่อๆก็821ก็จะเป็น ตัวเลือกที่บอกได้เลยว่ารถน่าเก็บมากๆอันนะแม่ขายแบบชวนเชื่อสุดๆเฟรมถักของ821เนี่ย จะไม่เหมือนในตัว797นะครับ797จะเป็นตัวย้อยลงมาจนถึงด้านหลังนะครับแต่สังเกตว่าในตัว821เนี่ย จะมีอยู่แค่นี้นะครับมีอยู่แค่ด้านหน้า ตรงนี้ก็คือจะเอาง่ายๆเลยจะเป็นสไตล์ของ Ducati ที่เป็นใช้เครื่องยนต์ในการยึดทุกอย่างให้เป็นรถนะครับสังเกตว่าเห็นไหม เฟรมมีอยู่แค่นี้ ยึดเข้ากับหูเครื่องด้านหน้านะครับ2จุดตึกๆแล้วก็ swing arm ยึดเข้ากับท้ายเครื่องด้านหลังนะครับ subframe ยึดเข้ากับหูเครื่องด้านหลังด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างยึดเข้าเครื่องยนต์หมดเฟรมมีแค่นี้ น้ำหนักเบามากเบามากนะครับก็จะเป็นเฟรมตัวเดียวกับที่อยู่ในตัว Monster 1,200 เลย แต่ถ้าตัว Monster 1,200 จะได้ตัว ล้อหลังที่เป็น single arm แล้วล้อมันจะใหญ่กว่านี้นะครับ อันนะ แม่วันนี้ก็พาโอ้มีไฟท้ายนี่ผมเรียกกันว่าไฟท้ายโรบอคอปนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ ไฟท้ายจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ผมเปิดไฟเลี้ยวไว้ด้วยมันก็จะเห็นเป็นประมาณนี้นะเส้นเล็กๆถ้าเกิดไฟท้ายรถเดิมเนี่ยมันจะเป็นไฟท้ายแบบก้อนใหญ่ๆหน่อย ฝาเบาะนี่ก็ตรงรุ่นนะครับสังเกตว่ามีขาวๆนี่เหมือนกันมีนี่ขาวๆนี่เหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับพามาชมกับ Ducati Monster 821 นะครับคันนี้บอกได้เลยว่าของเยอะมากๆของเยอะมากๆดึงมาให้ชมกันอีกทีนะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเรื่องราคาใช่ลืมไปเรื่องราคา เดี๋ยวโดนด่าอีกราคาหน้าร้านนะครับ 335,000 บาทอันนี้ราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดพิเศษนะครับยังไม่มีโปรโมชั่นใดๆ สนใจมาดูรถติดต่อเซลล์ฝ่ายขายร้านดีเจริญยนต์ได้เลยนะครับ โอเควันนี้เรื่องราวโดยมาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ